2 ทุ่ม 28 นาที หลังจากกินข้าวที่บ้านพ่อแล้วก็ออกมาพาป้ากับลุง พี่สาวกับพี่อ้ายพี่เขย นอนอยู่บ้านหลังนอก ดันเข้าไปข้างในละ อันนี้มารถพี่เขย เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะเดินทางต่อไปชัยบาดาล บ้านไฟโซลาร์เซลล์ โอ้ ในช่วง 10 กว่าวัน 11 12 วันที่ผ่านมานี่ ทางจื้น ทางจื้น ตอนนี้ก็แปรสภาพเข้าสู่ช่วงหนาวแล้ว พร้อมกางเต็นท์แล้ว นี่เป็นที่คุ้นเคยอีกแล้ว โอ้ แค่ เรียกว่าอยู่ในสภาพนี้แหละ